มาตกปลาไก่ถึงสุพรรณบุรีไหน รถ ก่อนอื่นมาเตรียมเหยื่อกันก่อน นี่เบ็ดเราเหยื่อเราอยู่ในกระเป๋านี้ นี่กบยางมา บัตเตอร์ไฟใช้เป็นสีแดงแล้วกันสีมันของเรา ไม้แรกกระแทกจิก มีตัวนะทุกคนแต่ว่าตัวเล็กมากกบยางเรามันตัวใหญ่ไงเอาใหม่ สีเหลืองก็ไม่หมานเลย แห้วครับขอแก้มือหน่อย ที่นี่หมายเยอะจริงๆอะไรนะสุพรรณบุรีเอาบึงฉลากบึงฉวากหมายยางเยอะหมายน้ำท่วมใครชอบมาแถวนี้ได้เลยสุพรรณบุรีแถวบึงฉวาก ไป เพื่อนๆคิดว่าผมจะแกะได้ไหม เห็นไหมวิธีการแก้ฟู่แกะทีละนิดไม่ต้องไปดึงดึงติดปุ๊บถอยแกะดึงมาดึงปุ๊บถอยแกะอย่าไปฝืนดึงยิ่งดึงยิ่งติดเห็นไหมแกะได้ใช้ได้ต่อ หักตอนไหนวะดูเหลืออยู่เงี้ยงเดียวเอ้าตีไปดีๆไปหักตอนไหนวะแบบนี้ก็มีด้วย